นโยบายรัฐบาลและก็ของสภาพัฒน์ด้วย รวมทั้งสิ่งที่เป็นปัญหาความต้องการของจังหวัดด้วยเช่นเดียวกัน อยู่ในที่นี้ คงจะช่วยทางด้านที่ปรึกษาของจังหวัดได้อย่างเป็นอย่างดี ที่จะช่วยกันมองว่าเราอยากให้เรานั้นเป็นอะไร
ภาพนะครับ น่าจะสามารถขายไปสู่จีนได้นะครับนั่นเอง ทีนี้มันเป็นในเรื่องของ จุดอ่อนนะครับ ขาดแหล่งน้ำขนาดกลางและขนาดใหญ่ เพื่อเป็นน้ำท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่เป็นมรดกโลกแห่งเดียวของประเทศไทยที่มีอุทยานแห่งชาติรวมถึงโบราณสถานและแหล่งประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่
มีจริยธรรมแล้วก็มีสร้างความเชื่อมั่นนะคะแล้วก็ทำให้
อีก5 ปีนี่แทบจะไม่ต้องต่างคนต่างอยู่เลย อะไรเงี้ยก็คือทั้งเทคโนโลยีทั้งประชากรทั้ง
ต่อได้เหมือนกัน คงได้สักนิดหนึ่ง เนื่องจากเดี๋ยวต้องไปดูบ้านที่จะพังอีก2หลังที่น้ำเซาะของศรีมหาโพธิ์ก็เลยนัด ซึ่งเข้าใจว่าในรายละเอียดนั้นทางท่านวิทยากรท่านคงได้พูดถึงยุทธศาสตร์ของประเทศว่ามีอะไรบ้าง ส่วนในส่วนวันนี้ก็คิด
ที่นี่จะมีคนพิการที่เยอะมากพอสมควร
หายพี่ด้วย
ก็จุดซักใช่ไหมครับ ครับก็เป็นรายละเอียดนะครับ อันนี้เป็น keyword เฉยๆมีประเด็นอื่นนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของจุดแข็งในการดำเนินงานมีการร่วมกัน ในการรวมกลุ่มยังไม่เหนียวแน่นนะครับ อันสุดท้ายเรื่องของยุทธศาสตร์ หรือ ทางเลือกยุทธศาสตร์เชิงรุกขึ้นมานะครับ บอกว่าจังหวัดนั้นควรจะผลักดันเรื่องอะไรบ้าง
อาจารย์คะขออนุญาตนะคะตรงศูนย์กลางกระจายสินค้า
ที่ทางการเกษตรได้
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย
มี ท่านไหนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับประเด็นแบบนี้หรือเปล่าครับ จังหวัด
ระดับท้องถิ่น ระดับ อำเภอ ระดับจังหวัด สู่ระดับ ภาคและ